ร้อนมาก โอ้ร้อน
ร้อนเราร้อนกันหมด อ่ะให้เกียรติรายการ
มาก
<laughs> เปิดแล้ว
แล้วหน้ามากูอ่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องรามแบกกล้อง
เอาหวีไปหวีไป
อีเหี้ยให้เกรดเวอร์วันนี้
มาไปเรียนกันดีกว่า <laughs> ไปเจอกันตอนเรียนเลย ร้อน
โอ้ยแขนชาโอ้ย
เจ็บ เจ็บนี้อีกนาน คอมใครก็ไม่รู้ครับคอมใครก็ไม่รู้ครับแอม
อยากครับอยาก
รอสอน รอเพื่อนอีก
เราจะมานั่งปั่นงานก่อนแล้วกันนะคะ ซึ่งมัน เหนื่อยเหลือเกิน ดูเพื่อนๆสิ มันมีกันอยู่แค่เนี้ย
หย่อมหนึ่งตรงนู้น ไปเถอะ <laughs> ไปปั่นงานก่อน เรารอเพื่อนอยู่ครับ มีเพื่อนหนึ่งคนที่มา แล้วเพื่อนที่เหลืออยู่ไหน
ยังไม่มาค่ะ น่าจะมาสายแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้น่าจะรถติดอยู่ค่ะ
ไปเถอะ
วันนี้มาเรียนเยอะมากเลย วันนี้มาเรียนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูเพื่อนๆสิ ดูเอาไปให้เพื่อนให้ดูว่าวันนี้มาเรียนเยอะ
แก๊ก มาพูดที่อะไรเลยได้เถอะสักทีเถอะ
อาจารย์
งานนี้ใครยังไม่ส่ง
อาจารย์
เหี้ยของกูด้วยวะ
ส่งยังเธออะกล่องเธอก็นึกถึงองค์ประกอบสินี่ฉันส่งไป
เล่นหนักมากเลยครับทุกคน แก๊ก ไปห้องน้ำกันแล้ว เดี๋ยวกูสาชวนเลยนะเว้ยมึงทำอะไรอยู่วะ
ฮะ
มึงทำอะไรอยู่
ขอวิธีครับ
ขอดี ขอดีๆเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย เนาะไปดีกว่า
ไอ้เชี่ยมันควรเอาเวลาพักเยอะสุดให้แดกข้าวนะ
หัวตบไปเฮียนี่ทีนะ
เดินถือ GoPro โคตรหล่อเท่อะเดินถือ GoPro อะ อะไรแซนด์วิชอะไรมืออีกอะ
อุ้ยมีแต่โคซีโร่อ่ะ
โอ้ย
ว่าแล้วตัวเตี้ยๆหน้าตา
อิโตะเหี้ยอะไรสัตว์ทูน่าสลัดไอ้เหี้ยปูอัด阿拉สก้า อิโตะพ่อมึงอ่านดิมึงอ่านตรงหัวมันดิไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ เออวะดูหน้าตลาดทำไมบางอันมันมีเขียนบางอันไม่มีเขียนวะ
มึงดูยี่ห้อดิมึงอย่าจัดง่าวดิสัตว์
เออวะ
ตั้งแต่ม.ต้นเลยเหี้ยตั้งแต่รู้จักคำว่าแขนหักเราก็รู้จักกันอีกต่อไป What the fuck แล้วหมด 11:15
ที่เราเรียนไปอ่ะคือคาบแรกใช่ไหม
เนี่ยคาบแรกอยู่เลยเนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ย
อะไรที่อาจารย์สอนเราเมื่อกี้
ก็เนี่ยคาบแรก
คาบแรกมันยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดเราเรียน2 ชั่วโมงครึ่ง
กูก็เลยไปนะ
สวัสดีครับพี่จักรี
Yo, what's up?
ไปแล้ว เฮ้ยฮาร์ดอยู่ที่กูเหรอฮะ
คุยงานอยู่
คุย
อ่ะเอา
จริงจังจริงจังดิอาทิตย์หน้ามันสอบแล้ว
เออมึงคุยกับกล้องนี้มึงตั้งใจเรียนปะเนี่ยมึงตั้งใจเรียนปะเนี่ย
ไม่ตั้งอ่ะ
ลีอยู่ไหน
ไม่ได้ใส่ยา
ลีอยู่ไหน กินอะไรเนี่ย present หน่อยกินอะไรอยู่
โค้กซีโร่ไอ้สัส
เอาเร็ว
โค้กซีโร่
ๆกินอะไรมันในเวลาเรียนหรือเปล่าแล้วอาจารย์เนี่ย
สัตว์เดินขึ้นมาอีกทีต้องหาย
อาจารย์ หนูไม่ใช่
จานต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้ไอ้ยังไม่พูดอะไรไว้สักอย่างนี่แหละ
พูดเล็กอาจารย์เป็นคนพูดเยอะพูดเพราะน่ารักกันเนาะ
ไปเถอะไอ้เสียงดัง
10 กว่าบาทเอง
10 โมงละกำลังเคร่งเครียด เคร่งเครียดเนาะ
เครียด
เป็นไงบ้างครับ
ปวดหัวค่ะ ไข่ต้มอะไรอะไข่ต้ม
ไข่ต้ม
มันเอาไข่ต้มมากินในห้องนะคะทุกคน
ไข่ต้ม
ไม่ได้เอาไปกิน
ไอ้เหี้ยไข่ต้ม
สวัสดีครับ ชื่อวาซินนะครับ นี่ EP ที่เท่าไหร่ละ
6
นี่ EP ที่ 6 แล้วนะครับทุกคน ก็มาอยู่กับห้องเรียนเดิมๆของเรานะครับ ก็มีอะไรมาก ก็เรียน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 วันนี้ก็จะสอบแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์2อาทิตย์เราก็จะเรียน เลิกบ่ายแล้วนะทุกคนเราก็อาจจะถ่ายน้อยลงใช่ไหมเพื่อน
ไม่ให้เราลงโปรเจกต์เยอะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์แต่ว่างานเยอะขึ้นนะครับ
ไปพักผ่อนพักผ่อน โอ้โห ไปเถอะ
เฮ้ยวัยรุ่นเรากำลังจะลงไปหาอะไรกินนะคะ
พวกมันจะเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันเอออ่ะฝากกล้องด้วย
ได้
มึงอย่าไปเข้าไปถ่ายอะไรเล่นไม่เกี่ยว
ห้องน้ำผู้หญิงอะ อาจารย์ ไปไหนคะ
จะลงไปทานข้าวลูก
พักแล้วใช่ไหมคะทานข้าวให้อร่อยนะคะ เจ็ด ห้องน้ำชายค่ะเราจะพาไปดูห้องน้ำชายกันนะคะ
ว่าไงครับ
ไอ้แก๊กอะ เออไปดิ
ถ่ายเที่ยทำเที่ยอยู่ เที่ยจริงๆเลย
จริงไอ้รามตัดเอาแก
อะไรกูยังไม่ตัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะว้าไปที่ตู้เซเว่นนะคะ เลยนะคะเราถึงที่ ตู้เอ็ดเบกแล้วนะคะ
ช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ยไปตัดไปตอนที่กดเลยแล้วกันไอ้เหี้ย แม่งคาบไม่ค่อยดีอยู่แล้ว รอฉันรอเธออยู่
ลงบ้าลงบ้า
ไม่ลง
โอ้
ไม่ลง
ไม่ได้เด็ก เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกรอบนึง
แล้วก็จะลงมา
เออได้แดกแล้ว
ต่อไปจะเป็นรามนะคะที่ซื้อ
น้องมีไข่ปะ
มี
ไข่จริงๆ
กินไข่เหรอ
มีสองฟอง
ได้กินยัง
กูจะมาดูมันจะมี
ไม่ต้อง save
เออจะดูนะคะว่าได้ไหม
ตอนไป
ของกูไม่มีปัญหา
ของกูนี่มีปัญหาเหลือเกิน
เออใช่ของกูไม่มีปัญหา เฮ้ย
สวัสดีค่ะพบกับรามแบบนี้อีกแล้ว
ไปนั่งกินกันก่อนเนาะ
รู้ป่ะกว่ากูจะได้กินอันเนี้ยมึงรู้ไหมว่าอันเนี้ยกว่าจะซื้อมาได้อ่ะมันยากมาก
ทำไมวะ
คือระบบคืนเงินกูไป2 รอบอ่ะรีบไม่ได้สักทีอ่ะ
โอเคตู้ดวนไอตา
แล้วมึงแดกอะไร
มาม่า
โอ้ยเกลือขึ้นป้าไอ้สัตว์เอ้ย นั่งกินกันดีกว่าครับทุกคนไปนั่ง
เรียกพลิกโอกาสเอ้ย
ถึงเวลาเรียนแล้วยังไม่ได้ขึ้นเลยครับทุกคน แอมนี่กี่โมงแล้ว
21แล้วค่ะ11
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบโบกมือบ๊ายบายแล้วอ่ะไม่รีบไปแล้ว
ไปสวัสดีครับเราไปซื้อน้ำกันนะครับกรุณาเลี้ยงผมเลยสิ
ตังเติมน้ำมันกูยังไม่มีเลยเฮีย
เอาพี่ไปน้องพี่มีเยอะนะ
เฮ้ยเอามาเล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 ยนะซื้อน้ำมันก่อนนะ
อะไรอ่ะ
อีโต
ไม่ไหวแล้ววัน
แอม
ฮะ
เมื่อไหร่เราสายแล้วเนี่ยไอ้เฮียลืมทิ้งขยะ พลาสติก ไปไปไปกดเลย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 เนาะเมื่อไหร่จะได้ขึ้นไปเถอะ นะฮะ
เดี๋ยวดิ
มามามา
ชั้นไหนคะ
ทิ้งเพื่อน
ไม่ให้เพื่อนดิอันนี้ไม่ได้ทิ้งเพื่อนดิเอาเพื่อนอ่ะทิ้ง
หน้าไปเลย
เพื่อนไม่สนิทแต่ตลก
ท้องอ่ะ
ของก็ นอน
นอนได้ด้วยเหรอ
นอนได้สิ
อาจารย์เขาให้ด่า
ไม่น่าเพราะเขายังไม่เข้า
เฮ้ย
กูเก่งปะล่ะ
จริงเหรอ
โอ้โห
แล้วกูว่าไม่น่าเพราะอาจารย์ยังไม่เข้าอ่ะจริง
ไอ้ฮาร์ดว่าอะไร
เอ้ยกูจะทำงาน
เฮ้ยแล้วไม่วาดอ่ะ
ฮะมันวาดอยู่
เฮ้ยแล้วทำไมต้องใช้ปากกา
ก็ถ้าใช้มือมันก็ไม่สวยไง
ใช้มือมันก็สวยเหมือนกันนะ
จริง
จริงใช้อะไร
ใช้มือ
ดูใช้มือสองเสียง
ใช่
โอ้โหใช้ปากกาคนเดียวเกินไปปะแล้วคนอื่นใช้มืออ่ะเก็ดูดิ
ใช่เอาเปรียบ
เอาเปรียบปะกูใช้มืออ่ะ
จริงครับจริง
ไม่มีตังค์อ่ะซื้อปากกาอย่างนี้หรอก
อันละ20-40 บาทไม่มีตังค์แต่มึงมีตังค์ไปดูหนังกัน มีตังค์ไปเที่ยวแบบนี้สัตว์
เออ
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อคนนั้นรอด
ใครออกจากกลุ่มเนี้ย คนนั้นอะรอด
ไม่เป็นไรชอบตก
ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีก
อ่ะกำ
หนึ่งสองสาม
แม่
ไอ้เหี้ยมึงนั้นกันอ่ะ
แก๊กไปไหนอ่ะ
หลังๆดิ
ไปชื่อกลุ่มอะไรไปคุยกับเพื่อนเร็ว
จานกลุ่ม6
8
เอาผม8เหรอ
6หรือ8
เอา8ดีกว่า
เอา8อ่ะ
มาแบกกล้องแบกกล้องแบกกล้องไหนๆก็มาแล้วเออแบกกล้องแบกกล้องไม่เปลี่ยนหรอกเออแบกกล้องมาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยมึง แอมกู ปัน กลับสู่การเรียนเนาะแอมเนาะ ตอนนี้เรากำลังทำงานภาษาอังกฤษอยู่แล้วเราไปถ่ายคลิปกับโลกขอก่อนขอถ่ายก่อน มา
เขาก็ถ่ายไปหมด
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแบกกล้อง
เขียนชื่อกลุ่ม
เฮ้ยแอมถึงไหนแล้วตอนแล้วเนาะแอมเนาะ
นี่ต้องบอกชื่อทีละคนไหมครับ
เขียนแล้วดิเขียนแล้วดิ เขียนแล้วดิ เขียนแล้วดิ เขียนแล้วดิเขียนแล้วดิ
แบกอะไรนะแบกกล้องเหรอ
แบกกล้อง
เขียนไงวะ
กล้องไงปัดกล้องไงเดี๋ยวกูจะส่งมึงไปเรียนภาษาไทยใหม่กับกู สมาชิกกูมาแล้วอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยทำไมกล้องไม่เหมือนกันวะ
เอามาหน้ากูไงใช่ปะ
เขียนตะกี้เหี้ยกูเขียนก่อนแล้วกัน
อุ้ยทำไมไม่มีเสียงเพลงอ่ะ
โอ้ย
อะไรอาจารย์
Very good.
ขนาดนั้นเลยเหรอ
Let's see, let's see this one. Let's see.
Up photo and chill.
โอ้ย
Up and photo smart and smile.
มีเพลงนิดนึงแต่ให้เสียงมันดังกว่า
Video with you.
แม่ เดี๋ยว พูดกับรูปภาพเหรอ
อาจารย์
อ้าวบอกว่าอะไรเองอ่ะ
โอ้ย so cute.
อ่ะแอมเขียนชื่อ ไปเราจะไปนั่งพัก พักกันดีกว่าครับทุกคน ผมเป็นโควิด โควิด
เมื่อกี้เราก็ได้ส่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ กว่าจะทำได้มันเหนื่อยมาก แล้วมันก็แบบวิ่งอ่ะ แล้วก็ทำนู่นทำนี่ ให้เพื่อนพูดนู่นพูดนี่อ่ะ ต้องเป็นคนเคลียร์โหเหนื่อยมาก
อาจารย์เพื่อนผมบ่นแล้วอาจารย์สั่งงานยากเกิน ต้องอาจารย์
เออมันเป็นคอนเทนต์ค่ะ มันเป็นคอนเทนต์นะคะมันเป็นคอนเทนต์ค่ะ อย่าคิดมากนะคะทุกคน มันไม่เป็นเรื่องจริงนะคะ มันคือเรื่องจริงเลย
รู้เท่าไม่ถึงการ
ด้วยเหรอ
เรียกค่าคำขวัญ
คำขวัญ
ฮาร์ด
เฮ้ย เล่นอะไร
แก๊ก
คุยไปแข่งแล้ว
ฟาน
เฮ้ย
โอ้ยเชื่อ
ไปเจออาจารย์ปวลิศในคาบต่อไปนะคะ
นี่นะคะแล้วเราก็จะไปเรียน comic กันนะคะทุกคนวันนี้เรามีคลิปจบแน่นอนค่ะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราไม่มีคลิปจบนะคะ ไปกันค่ะ จะไปเรียนอะไร comic สวัสดีค่ะอาจารย์
ว่าไง
อาจารย์วิชานี้คือวิชาอะไรคะ
วิชา digital comic จ้ะ
โอเคค่ะ เราจะไปเรียนกันแล้วนะคะอะไรเข้าใจไม่รู้
เรียนกันนะคะ
เสร็จหรือยัง
ไม่ได้ทำล้อเล่นล้อเล่น
อุ้ย แรงมากแม่ นี่คือสมาชิกของห้องนะคะ
วันนี้มีสอบเหรอ
อะไรนะ
วันนี้มีสอบไหม
สอบเหรอ
เออ
ไม่น่ามีว่ะมึง
เอาดี
เออไม่น่ามี
จริงนะ
จริงสอบอาทิตย์หน้า
ไม่หลอกนะ
ไม่หลอก
จริงหรือ
จริงสิ
อันแน่หรือ
แน่สิ
ไม่หลอกนะ
ไม่หลอกสิ ไอ้เลยดูคนดูตรงนู้นดิ ดูรูปเลยแก
เกิดอะไรไอ้เหี้ยตาเปิดมาแทบอึ้ง
นี่คือห้องเรียนนะคะ
ไปยืดใจเลย
พอ
แอม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเนาะ เรากว่าจะออกก็ได้
ยอมแพ้กับงาน
ไปเดี๋ยวเราไปลงข้างล่างกันเลยครับทุกคน
เราจะกลับบ้านกันอุ้ยไม่ใช่เราจะไปโลตัสต่อ
ไปโลตัสอีก ไปอยู่โลตัสกันเลยครับทุกคน เงียบ นี่ก็ จบ ปิดคลิปเหรอ อีกก็ปิดคลิปให้กูหน่อยดิ
ทุกคนค่ะแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอกิน หมูกระทะแบบอร่อยอร่อยก่อนนะคะแล้วอาทิตย์หน้าเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะบ๊ายบาย
บายทุกคน
แล้วค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะบ๊ายบาย